เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขนสี่ส่วนนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นชีฟองสีพื้น เนื้อแบบเนื้อเนียนใส่สบายนะคะ ด้านในมีซับชีฟองอีกชั้นหนึ่ง detail ตัวนี้จะเป็นการแต่งเหมือนเครปช่วงอกหัวไหล่นะคะ ก็คือเอาไปอัดพลีท แล้วก็ แต่งด้วยแถบลูกไม้นะคะ คุมลงมาปิดไหล่ แล้วก็ทรงแขนเขาจะมีรั้งถ่วงด้านใน แล้วก็สม็อกพร้อมปล่อยระบายนะคะ ให้เขาลิงก์กันระหว่างท่อนบนกับท่อนล่างนะคะ ข้างบนก็จะเจาะวีติดกระดุม1เม็ด ทรงคอตัวนี้จะตีต่ำนะคะ ไม่ได้ชันติดคอ ด้านหลังคือเครปเป็นลอนสวยมาก มาทั้งหมด3สีนะคะ มาโทนหรูแต่ว่าออกแบบหวานๆสดใสหน่อยนะคะ มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะคะ สีจริงจะตรงประมาณนี้นะคะ สีเขียวน่ารักมาก แล้วก็สีม่วง มีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ รุ่นนี้